สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน เปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็คือ ฝนตกเลย เราเรียนเช้านะคะ คือเมื่อคืนอะดูคอนเสิร์ตถึง ห้องประมาณเกือบตีหนึ่ง แล้วก็ตื่นเช้ามา หกโมงครึ่งเนาะ เรียนแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือ แต่งตัวน่ารักฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็จะเดินไปหาเพื่อนนะคะ ที่ เอ็ม แอล ซี เป็นแบบเหมือนโรงอาหารอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะไปสายกันตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
สายกันหมดค่ะ คนเก่ง
เหมือนเราจะเข้าไปในอเมซอนเลย สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้พักอยู่นะคะ วิชานี้คือวิชาอะไรคะ
อะไรนะศิลปศาสตร์เหรออะไรวะวัฒนธรรมเปรียบเทียบ
ง่วงมากทุกคน เราจะแพนให้เห็นเพื่อนทุกคน นี่คือเพื่อนที่อยู่คณะเราทั้งหมดเลยนะคะ หลบๆนิดนึง หลบๆนิดนึง กลัวเพื่อนรู้ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้ว เพราะว่าแอร์เสียนะคะ ก็เลยปล่อยก่อน ปล่อยสิบโมง ซึ่งจริงๆมันต้องเลิกสิบโมงครึ่งนะคะทุกคน ก็คือมือ เฮ้ย อ่ะ เราก็เลยมาตรงนี้ ขึ้นลิฟต์ ได้ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนตอนบ่ายนะคะ ก็คืออันนี้เพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกกัน ซึ่งเราจะไปกับ เพื่อนอีกคนนะคะ ก็คือนี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กับวิชาโลกและธรรมชาติเนาะต้องเรียนสามชั่วโมงด้วยกันก็คือบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปเรียนกันอาจารย์กำลังพูดนะคะ
นะครับใครยังไม่ได้อะไรนะ
ก็คือตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนแรกอ่ะมันต้องเลิกสี่โมงครึ่งใช่ป่ะแต่ว่าอาจารย์ปล่อยก่อนนะคะปล่อยประมาณสามโมงนิดๆนะคะแล้วก็จะกลับ หอกันคนเดียวนะตอนนี้เพราะว่านี่คือรีบไปซักผ้านะคะ อืม ตอนนี้ก็ถึงหอแล้วนะคะทุกคนก็คือซื้อโตเกียวนะคะผงซักผ้านะคะไข่เจียวนะคะแล้วก็มีอันนี้นะคะทุกคนก็คือนม ก็ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซักผ้าแล้วก็ พรุ่งนี้ก็มีเรียนนะคะแต่ว่าเป็นเรียนตอนสายๆประมาณสิบโมงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแบบ นั่งสรุปให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะ นี่ก็คือผ้าที่เราต้องซักนะคะทุกคน แล้วก็ซักชุดนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องซักมือ ส่วนนี้ก็คือไปซักเครื่องนะคะ เดี๋ยวนี้จะต้อง ซักให้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ตากผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาสรุปเนาะให้ฟังว่าแบบวันนี้เราได้อะไรบ้างเนาะ คือการเรียนของมหาลัยก็จะแบบไม่เหมือนตอนมัธยมของเราแล้วนะคะ วันนี้เราก็เรียนไปแค่สองวิชาเอง วิชาแรกอะเราเรียนสองชั่วโมงเนาะ เพราะว่ามันสองหน่วยกิต แล้วก็วิชาตอนบ่ายเราเรียนสามชั่วโมงนะ เป็นสามหน่วยกิต อาจารย์ก็ปล่อยก่อนทั้งทั้งสองวิชาเลย เพราะว่ามันก็เป็นแบบวันแรกด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีการเกริ่นเกี่ยวกับรายวิชาอะไรอย่างงี้ ก็เลยค่อนข้างที่จะชิลนิดนึงเนาะ วิชาที่เราเรียนเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบวิชาเสรีแล้วก็ทั่วไปเนาะ มันก็จะ feel แบบเป็นเกี่ยวกับ สังคม หรือไม่ก็เป็นสิ่งแวดล้อม เป็นแบบถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นแบบเออการขยายพันธุ์พืชอะไรไปอย่างเงี้ยทุกคน คือมันจะเป็นวิชาที่ค่อนข้างแบบชิลๆ แล้วก็แบบเป็นที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ กับรอบตัวเราได้เนาะ อย่างเราก็มีลงกระบวนการยุติธรรมไทยด้วยนะคะทุกคนแบบ ก็น่าสนุกมากๆ เกี่ยวกับแบบ พวก ศาลแบบ อัยการการขึ้นศาลต่างๆเนาะก็ จะเป็นวิชาประมาณนี้นะคะที่เราจะเรียนตอนปีหนึ่งส่วนวิชาคณะก็จะมีแบบจิตวิทยามีจิตปัญญาชิลอยู่นะแล้วก็ได้ใช้แบบ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออะไรเงี้ยเออได้แบบปรับตัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับ เออได้ไปกินข้าวไปอะไรกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เราอยู่ปีหนึ่งเราต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราอยากจะทำให้ได้เยอะเพราะว่าถ้าปีสองแล้วเนี่ยก็จะเรียนแบบหนักหน่วงเลยอะไรเงี้ยปีสองปีสามเนี่ยก็คือแบบ อาจจะแบบว่าค่อนข้างแบบตารางแน่นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะสามารถแบบคอมเมนต์คุยกับเราได้เลยแบบจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนที่แอบเข้ามาดูเราเข้ามาส่องเราหรือว่าแบบคนคนอื่นนะคะค่ะก็ไปแล้วนะคะทุกคน